การขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอห้างฉัตร
ตอน ตามติดชีวิตครัวเรือนยากจน นายชอบ เสือผูก หมู่ที่แปด ตำบลหนองลม อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
วันนี้นะเจ้าก็จะมาติดตามชีวิตครัวเรือนนะเจ้า ยากจนเป้าหมายตามโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอห้างฉัตรนะเจ้า วันนี้เขาก็ มีแขกนะเจ้ารับเชิญทั้งหมดสองท่านนะเจ้า ก็ท่านแรกนะเจ้าเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ป้าแป้งได้แนะนำตัวเป็นทางการนะเจ้าแล้วก็น้องแจ๋วแหววนะเจ้าเชิญเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า เจ้านางจันเพ็ญแสงรุ่งเรืองเจ้าหรือป้าแป้นเนาะ ก็ เป็นเจ้าของกิจการโรงสีข้าวหอจกแสงรุ่งเรืองทรัพย์ไพศาล ก็วันนั้นก็ได้มีโอกาสติดตามท่านนายอำเภอ แล้วก็พัฒนากร อำเภอห้างฉัตรแล้วก็ตตลอดจน ผู้นำในหมู่บ้านไปในฐานะ กรรมการรองนายกกิ่งกาชาดของอำเภอห้างฉัตรก็ได้ไปเจอน้องเปิ้นแล้วก็รู้สึกว่าครอบครัวเปิ้นเป็นครอบครัวที่น่าเอ็นดูเนาะก็เลยอยากให้โอกาสน้องก็เลยชวนน้องมาช่วยยาการที่บ้าน ก็เพื่อได้ได้แบ่งเบาภาระของทางบ้านตัวเองเจ้า
เจ้าแล้วก็ในส่วนตีน้องเปิ้นเนี่ยได้มาทำรายได้เนาะอาชีพเสริมนะเจ้าหนึ่งวันสามร้อยบาทเนี่ยน้องเปิ้นได้เนี่ยอย่างพอมาเจ้าป้าแป้น
อ๋อน้องก็มาคือมาก่อข้าวแล้วก็ชั่งข้าวแล้วก็ มาแพ็คข้าวอะเจ้า
อ่าก็คือกิจกรรมตรงนี้อยู่สามอย่างกอข้าวเนาะแล้วก็ ชั่งข้าวแล้วก็แพ็คข้าวนะเจ้าเดี๋ยวก็อยากให้น้องแจ๋วแหววเนาะได้แนะนำตัวเนาะแล้วก็อู้เล่าถึงความรู้สึกในการที่เข้ามาทำงานเพื่อหารายได้เสริมตีโรงสีแสงรุ่งเรืองเจ้า
ก็สวัสดีเจ้า น้องนางสาวพิมพรเสือภูกหรือแตวแหวว หัวหน้าครอบครัวเรือนนายนายชอบเสือภูก บ้านเลขที่หกสิบสี่ทับสองความรู้สึกที่ได้มาทำงานที่นี่ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แบ่งเบาภาระครอบครัว และเก็บเงินไว้เป็นทุนการศึกษาต่อไปเจ้า
เจ้าหลังจากที่เราได้ฟังน้องแจ๋วแหววอู้ถึงความรู้สึกในการทำงานแล้วนะเจ้าก็เดี๋ยวจะให้น้องแจ๋วแหววเนี่ยได้ กล่าวขอบคุณเนาะหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนเกี่ยวกับครัวเรือนยากจนของเราอะเจ้า
ขอขอบคุณนายอำเภอห้างฉัตร พัฒนาการอำเภอห้างฉัตร นายองค์กรบริหารส่วนตำบลหนองลม คณะกรรมการและสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอห้างฉัตร เจ้าของโรงสีแสงรุ่งเรือง และทีมผีเลือด ในการลงพื้นที่ติดตาม เยี่ยมเยียนให้กำลังใจ และให้ความช่วยเหลือครอบครัวเรือนเจ้า
เจ้าแล้วก็สุดท้ายนี่นะเจ้าก็จะคืออาแป้นนะเจ้าหรือแม่เลี้ยงแป้นเนี่ยได้อ่าอู้เนี่ยก็ฝากคือกำลังใจน้องเจ้าในการตีอ่าทำงานเจ้า
สุดท้ายนี่ป้าก็อยากให้กำลังใจน้อง ในการใช้ชีวิตเนาะแล้วก็ให้เป็นเด็กดีแล้วก็ขยันขันแข็งมีความกตัญญูซึ่งความกตัญญูจะทำให้ชีวิตน้องประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเจ้า
เจ้าสำหรับวันนี้นะเจ้าก็ขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะเจ้าขอบคุณท่านอ่าแม่เลี้ยงแป้นนะเจ้าแล้วก็น้องแจวแววเนาะที่ได้มาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการติดตามอ่าชีวิตครัวเรือนของครอบครัวนายชอบเสือพูกนะเจ้าตามโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนนะเจ้าตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอห้างฉัตรเจ้า